สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ พบกับผมเต่านินจาทาง เอส เอส เค ที วี นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ เราได้เห็นแล้วใช่ไหม เราได้ประจักษ์ด้วยตัวเราเอง ด้วยสายตาเราเองแล้ว ใช่หรือไม่ เราได้พบได้เห็นอะไรครับพี่น้องครับ เราได้พบได้เห็นพฤติกรรมและสันดานนักการเมืองบางพวกบางกลุ่มบางคน ชัดเจนนะครับ เห็นสันดานยังไงฮะ ก็ขนาดนายกรัฐมนตรีออกมาด้อยค่าทหารของเราเอง ผู้นำประเทศไทย ออกมาด้อยค่าทหารไทย ให้ศัตรูฟัง ผู้นำประเทศไทย เอาความลับของประเทศไทยไปให้ศัตรู ปรากฏว่าบรรดานักการเมือง อันนี้ต้องขอชมเชยนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ตำหนิติติงมาพอสมควรเหมือนกัน นั่นคือพรรคภูมิใจไทย แต่วันนี้ต้องชมเชยฮะ เขารู้ว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นพิษเป็นภัยต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองอย่างร้ายแรงที่สุด ซึ่งไม่เคยปรากฏว่ามีบรรดา นายกรัฐมนตรีคนใดในประเทศนี้ ที่มีพฤติกรรมและการกระทำอย่างนี้แม้แต่คนเดียว แต่นายกคนนี้ทำ หรือสมัยรุ่นพ่อทำหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่มันไม่เป็นที่ประจักษ์ด้วยเหตุดังกล่าวพรรคภูมิใจไทยจึงประกาศถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาลร่วมทันที เพราะมีการขอคืนกระทรวงมหาดไทยด้วยนะ แล้วก็พฤติกรรมตรงนี้ด้วย พอคลิปเสียงหลุดประจวบเหมาะนะครับ พรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวเป็นอิสระ และยืนเคียงข้างสถาบันทหาร สถาบันประชาชน สถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ เต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพรรคการเมืองอย่างนี้เราต้องขอชมเชย และขอเป็นกำลังใจ แต่บรรดาพรรคการเมืองที่อยู่ร่วมนะครับ ก็ขนาดพรรคของลุงตู่นะฮะ พรรครวมไทยสร้างชาติ ยังยึกยึกยักยัก ยังมีการไปบอกว่าขอให้เปลี่ยนตัวนายกก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่าเกรงว่าตัวเองจะไม่ได้อำนาจ เกรงว่าตัวเองจะไม่มีอำนาจในการเป็นรัฐมนตรี พรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนฮะ ไม่ยอมถอนตัว เจ็ดต่อสิบเก้า เสียง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นณวันนี้ก็คือว่านี่คือสันดานนักการเมือง ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น และให้ระวังไว้นะครับพี่น้องที่เคารพ จับตา พรรคแดงพรรคส้มจะแอบจับมือกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลและเคลียร์ทุกพรรคออกไป นั่นก็หมายถึงว่าถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ประเทศไทยหายนะแน่นอน เพราะพรรคหนึ่งหัวใจเขมรชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ อีกพรรคหนึ่งก็หัวใจพม่าล้านเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน คนสองกลุ่มคนสองประเทศนี้และคนสองพรรคนี้ไม่เคยหวังดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองพรรคหนึ่งจะล้มเจ้า อีกพรรคหนึ่งจะยึดยึดประเทศไทยเพื่อผลประโยชน์ ทะเลเกาะกูด พร้อมที่จะแลกดินแดนของประเทศไทยพร้อมที่จะให้เขาบุกรุกพร้อมที่จะให้เสียดินแดนของประเทศ ไม่ใช่ประโยชน์ของชาติของประชาชนนะครับ แต่เป็นประโยชน์ของตนเองเท่านั้น ด้วยเหตุดังกล่าวนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องกระผมเต่านินจาจึงอยากออกมาบอกว่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่เคยเลือกพรรคต่างๆมาเนี่ยหูตาสว่างกันเสียทีผมกราบวิงวอนแล้วครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแก่อนาคตลูกหลานของตัวท่านเองนั่นแหละ ไม่ใช่เพื่อผมเต่านินจา เห็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะคนเหล่านี้ยิ่งนานวันก็สันดานก็ออกหางก็โผล่ชัดเจนว่าเขายืนอยู่ข้างใคร มาจนถึงวันนี้ก็ยังเข้าข้างพม่าเข้าข้างเขมรกันอยู่ และพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลก็เห็นสันดานชัดเจนว่าต้องการทำเพื่อตนเองเท่านั้น นั่นคือความเสียหายนั่นคือหายนะของประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่เอา ตัวแทนของประชาชน เข้าไปร่วมบริหารจัดการประเทศชาติ แล้วโกงกินบ้านกินเมืองทำลายชาติขนาดนี้เนี่ยผมถามว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบนี้ มีไว้ทำไมครับ แต่การปกครองแบบอื่นแบบไหนก็ได้ประชาธิปไตยก็ได้ ถ้าใจอยู่ที่ประชาชนใจอยู่ที่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนและคนชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศชาติอยู่ในประเทศไทย เราไม่ว่ากัน ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ผมเต่านินจากำลังจะรวบรวมสมัครพรรคพวก แม้ยังไม่ได้เข้ากรุงเทพก็รวบรวมไว้ก่อน และกำลังจะลงขันเพื่อที่จะไปร่วมในการที่ประท้วงขับไล่รัฐบาลชุดนี้ และเร็วๆนี้จะออกไปแสดงประชามตินะไม่เอารัฐบาลนี้ ไม่เอานักการเมืองชั่วไม่เอานักการเมืองสารเลว ที่ศาลากลางจังหวัดลำปาง พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ห่วงอนาคตลูกหลานท่านต้องออกมาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกัน ถ้าท่านไม่รัก ลูกหลานในอนาคตจะเป็นอย่างไร ก็แล้วแต่ท่าน และที่สำคัญครับ ให้ท่านไปติด คิดตริตรองให้มันดี ว่าสิ่งที่เราทำลงไปในอดีต นั่นคือความพินาศชิบหาย <coughs> ที่มาถึงปัจจุบัน และถ้าเรายังทำต่อในปัจจุบัน มันก็จะพินาศชิบหายไปถึงในอนาคตนั่นคือการเลือกโจรเข้ามาบริหารชาติบ้านเมืองเลือกโจรเข้ามาโกงกินเลือกโจรเข้ามาทำลายชาติทำลายประชาชนและทำลายตัวเราเอง ด้วยเหตุนี้ วันนี้กระผมเต่านินจาจึงออกมาบอกกล่าว ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ตระหนัก ถึงภัยพิบัติภัยข้างนอกเราสู้ได้เพราะมีตัวมีตน แต่ภัยข้างในอย่างที่ผมบอกไว้ระวังนักการเมืองไทยจะเป็นไส้ศึก และนักการเมืองไทยจะหนุน ต่างด้าว ก่อวินาศกรรม นี่คือ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ที่กำลังจะเกิดขึ้น กับประเทศไทยในขณะนี้ และอย่าคิดว่ามันไม่เกิด สงครามรอบโลกกำลังขยับเข้ามาทุกขณะ และวันใดก็ตามที่เราเปิดสงครามกับเขมร นะที่ไม่รู้ บุญคุณไม่รู้สำนึก วันนั้นประเทศไทยจะถูกก่อวินาศกรรม จากนักการเมืองที่ มีการเตรียมต่างด้าวไว้แล้ว ผมได้บอกตรงนี้มาโดยอย่างต่อเนื่อง และวันนี้มาตอกย้ำอีกวันหนึ่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นหูเป็นตาช่วยกัน นะสำนึกและตาสว่าง เพื่อที่ จะมีอนาคตต่อไปในวันข้างหน้า หากเรายังเดินอยู่อย่างนี้คิดกันอยู่อย่างนี้และทำตัวกันอยู่อย่างนี้เราจะตกเป็นทาสใต้อุ้งตีนต่างด้าวอย่างแน่นอนครับ